สวัสดีค่ะทุกคนเนย RIT WITH YOU วันนี้นะคะ ก็จะมีแต่เนยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาไปกินเหล้าค่ะ ฉันมีหลักฐานทางรูปภาพและคลิปวิดีโอ แค่นี้แหละ ก็อยู่กับคุณหมอโอแล้วก็เนยนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างบางคนที่กินเหล้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีฝังเข็มครอบแก้วหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบกินน้อยลงหรือว่าความอยากในแอลกอฮอล์เขามันจะน้อยลงไหมคะ
อันนี้ถามเผื่อใครหรือเปล่าฮะ
คือถามเผื่อสามีตัวเองค่ะเพราะว่าจริง
อ๋อ
ๆ แล้ววันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่เนยกับคุณหมอ
อ๋อครับผม
คือจะต้องมีสามีเนยอีกคนและเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาอยากมา
ครับผม ครับผมไม่ต้องเก่ง ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ
ยาวๆจ้า
ชนนะชนนะน้องเนยไม่กินเหล้าเหรออ๋อเพิ่งไปสักหลังมา
ไปดูดเลือดชั่วออกจากร่างกาย
เมื่อวานสาวๆพาแฟนเก่าผมไปเที่ยวไหนกันมาเหรอครับผม พาไปเที่ยวไหนกันมาเหรอครับ
ไอ้สัตว์จังหวัดคือเหล้าเลย
มันก็ต้องเหมือนเด็กเล้าไง
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
เราอย่าไปพูดเยอะสิ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเนย RIT WITH YOU วันนี้นะคะ ก็จะมีแต่เนยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาไปกินเหล้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นรูปให้ดู ฉันมีหลักฐานทางรูปภาพและคลิปวิดีโอ แค่นี้แหละ คืออยากหาว่าแบบที่ทำรายการนี้แล้วแบบอุ้ย ทุกคนคะ คือโอเคที่ทุกคนเห็นมาเป็นส่วนหนึ่ง แต่ในชีวิตประจำวันที่ฉันแบบว่านอนรอเขาอยู่ที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างเช่นวันนี้เป็นต้นที่เราต้องออกมาหาคุณหมอโอกันที่เรานัดเอาไว้ เขาก็ไม่มา แล้วเขาก็คือกลับบ้านตอนเช้า แล้วเขาก็หลับไปเลย ถามว่าผู้หญิงอยากจะเป็นแบบนี้หรอ อยากจะเป็นอีนางบ้าเหวี่ยงหรอ ทีมงานก็บอกไม่เป็นไรเนยก็คือแบบก็พูดไปเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดรายการเราอย่างนี้อย่างนี้บอกคือทุกอย่างกูพูดจากใจกูพูดตรงคือไม่ได้ปั้นไม่ได้เฟกไม่ได้อยากจะมานั่งทำเป็นเหมือนแบบโอ้คลิปผัวเมียด่ากันไม่เขาผิดอะไรทำไมเขากลับบ้านมาแล้วต้องเจอที่รักโกรธหงุดหงิดอีก
พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมา
แล้วยังจะมาอ้างบอกว่าเขาคุยงาน ถามหน่อยว่า เพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยที่คุยงานเขาคุยงานกันตอนกลางคืนจนถึงเช้าใช่ปะแล้วกลางวันหลับนอนอย่างนี้เหรอตอนคืนสามีกูออกไปประชุมงานค่ะ แล้วตอนเย็นก็ค่อยโผล่หน้าออกมาแล้วมากินข้าวด้วยกันละกัน แค่นี้แหละ
น้องลาอยากไปหาหมอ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 แล้วก็ลำลันลำมูลำซิงสะติงซิงสู่ให้หมอลำผัวอาการของเฮาเอาเตยให้มันตึมตึม ตึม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 
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตให้คุณหมอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อผมนะครับแพทย์จีนอัครวัฒน์อัครนิธิธนยศครับ
โอ้ชื่อยากมากเลยค่ะ
ครับผม
ขอเรียกสั้นๆว่าคุณหมอเลย
หมอโอครับ
โอเคค่ะคุณหมอโอนะคะ
ครับผม
เราอยู่กับคุณหมอโอ แล้วก็เนยนะคะ
ครับผม
คือคุณหมอไปเรียนมายังไงอะไรคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือผมอะจบจากเซี่ยงไฮ้ครับแพทย์เกี่ยวกับฝังเข็มยาจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จัดกระดูกที่เซี่ยงไฮ้เลยใช่ครับแล้วเราก็เลยกลับมาเปิดคลินิกที่ประเทศไทยเราเป็นเด็กไทยคนเดียวหรือว่าตัวแทนของประเทศไทยครับไปแข่งฝังเข็มนะครับจัดกระดูกชีพจรอะไรอย่างเงี้ยครับการนวดนะครับทั้งประเทศจีนเลยแล้วก็ฟุกใช่ใช่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ จับชีพจรด้วย อ๋อ
ฟุกได้ที่หนึ่งของประเทศจีนมาใช่เราก็เลย
โอ้โห ได้ที่หนึ่งของประเทศจีน คือประเทศจีนนี่คนเยอะมากมันไม่เรียกว่าฟุกแล้วค่ะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
คือเนยอะอยากรู้มากว่าอะไรที่ทำให้คุณหมอแบบตัดสินใจแบบมาทำอาชีพเนี้ยค่ะ หรือว่าเลือกเรียนวิชาเนี้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเลยก็คือคุณแม่ดีกว่าให้ไปอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวที่จีนใช่แล้วทีนี้เรากลับทำได้ดีเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
มันได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างคุณเนยมาอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฝังเข็มจะช่วยอะไรแต่พอเราไปเรียนแล้วเราก็เลยแบบมีคำถามมากมาย
อ๋อ มันคือเรียกได้ว่ามันเกิดจากความแบบสงสัยอยากรู้ของเราแหละอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราทำได้ดี
ประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่ครับ
แล้วอย่างบางคนที่ถ้าเขากินเหล้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีฝังเข็มครอบแก้วหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบกินน้อยลงหรือว่าความอยากในแอลกอฮอล์เขามันจะน้อยลงไหมคะ
อันนี้ถามเผื่อใครหรือเปล่าฮะอันนี้
คือถามเผื่อสามีตัวเองค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่เนยกับคุณหมอ
อ๋อโอเคครับ อ๋อครับผม
คือจะต้องมีสามีเนยอีกคนและเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาอยากมามาก
ครับผม อ่าครับผม
แต่เมื่อคืนก็คือเขาไปกินเหล้าจนถึงเช้า
กลับมาบ้านนะคะตอน8 โมงเช้าค่ะคุณหมอ8 โมงเช้าจริงๆไม่ใช่เรื่องโม้แล้วเนยก็เลยมานี่คนเดียว ก็เลยอยากรู้ว่ามีวิธีแก้ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาแบบเขาหยุดไม่ได้
จริงๆเราต้องไปพูดถึงการปรับองค์รวมข้างในก่อนมันคือมันต้องคนละครึ่งทางนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถช่วยได้
จะให้ฉันพูดยังไงดีล่ะ พูดแล้วเหมือนด่าอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ครับผม
เหมือนอย่างเนยเนี่ยเป็นคนเวลาเหมือนเวลาพูดหรือขยับกรามเนี่ยเนยรู้สึกว่าเหมือนกรามเนี่ยมันจะเบี้ยวไปทางข้างหนึ่ง
อ่าครับผม
อย่างเงี้ยคือเราสามารถจัดให้มันตรงได้ไหมคะ
สามารถจัดให้มันตรงได้ครับ
การมาทำต้องเยอะแค่ไหนคะถึงจะแบบว่าเห็นผล
จริงๆเบื้องต้นก่อนเลยก็คือถ้าเป็นหนักมากอาทิตย์ละ2 ครั้งใน2 อาทิตย์แรกหลังจากนั้นถ้าเราก็จะมาประเมินอาการกันว่าเขาดีขึ้น เป็นยังไงบ้างที่เรารักษาคือหนักทั้งนั้นเลยเช่นหมอนรองกระดูกปิ้นร้าวลงขานะครับที่คอร้าวลงแขนอะไรเงี้ยซึ่งเราเจอเยอะมากช่วงนี้นะครับไหล่ติดด้วยถูกต้องครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ คนไข้ต้องค่อยปรับนิสัยตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีความมีวินัย
ถูกต้องครับคือปรับใครก็ได้อยากหายปรับที่ตัวเราก่อน
ปรับที่ตัวเราก่อนเข้าใจไหม
นะครับผมเป็นต้นนะครับนะครับนะครับ
เออ ไม่เจ็บนะคะ
ครับผม
บอกไว้ก่อน
<laughs> ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ไปค่ะ
ครับ ยังไงน้องปิง
ฉะนั้นไปนั่งอ่านคอมเมนต์ว่าพี่ฤทธิ์น่ารักดูสิเนยบ่นก็ยังยิ้มนั่นนี่
เหยียบโต๊ะขึ้นมานะครับขึ้นมาเยอะเลยครับขึ้นมา
ทุกคนคะ ทุกคนไม่เข้าใจหรอกว่าความทรมานของฉันมันคืออะไร
โอเคครับปล่อยเลย
เห็นใจฉันบ้างไม่ใช่ตกหลุมแต่อีพี่ฤทธิ์ดูมันทำเป็นคนตลกไปงั้นแหละ ตลกบ่อยๆก็ไม่ตลก เข้าใจไหม
อย่างเช่นการไม่กลับบ้านนานๆทีก็ทีตลกดีตลกไปตลกมากูไม่ขำแล้ว
ลงไปนะครับ
ลงไปเยอะเลยครับ
บ่นอีกแล้วไม่บ่นแล้ว
นะครับเราจะเริ่มมาจากด้านนี้ก่อนนะครับ
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยการจับชีพจรนะครับคือ3ตำแหน่งนี้ไม่เหมือนกันเลยนี่หัวใจนะครับ ตับไตครับหายใจเข้าลึกนะไม่ต้องตื่นเต้นครับ
อ๋อไม่ได้ตื่นเต้นค่ะโกรธแฟนไม่หายเลย
เอาจริงของเราเป็นคนร้อนมากนะครับร้อนมากเลยข้างใน
โกรธจนขึ้นหัวอย่างนี้เหรอทุกคน
อะไรประมาณนั้นนะครับ
คือแต่ว่าเนยอะขี้หนาว
เข้าใจครับอย่างที่เราบอกไปนะครับคือร่างกายเราเป็นไงฮะการที่เราหนาวนะครับข้างในจริงๆเราร้อนถูกไหมครับแต่มันปกคลุมไปด้วยความเย็นมันก็เลยเกิดคำว่าอะไรครับไม่สมดุลอันนี้คือหนึ่งเรื่องความร้อนก่อนเนาะอันนี้พื้นฐานก่อนนะครับสองคือเรื่องระบบเลือดด้วยลุกเร็วๆมีหน้ามืดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีบ้าง
นะครับ
ส่วนใหญ่จะชอบเป็นแบบหน้ามืด
นะครับอันนี้การที่เราเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือเลือดมันไปเลี้ยงที่หัวไม่พอแล้วบางทีลมที่หัวมันอั้นมันก็เป็นได้ด้วยลมจริงๆมันไม่ได้เป็นลมที่ท้องอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าชี่นะครับชี่คือลมปราณ
ลมปราณ
ใช่ครับ
มันคือมีอยู่จริง
มีจริงมีจริงแล้วคนจีนอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่าเซิงชี่สองคำนี้รวมกันกลายเป็นคำว่าโกรธ
อ้าวเข้าใจแล้วค่ะทุกคนไม่แปลกใจเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเยอะเกินไปครับมันก็ไม่ดีคนยุคนี้นะครับที่มาผมเยอะมากๆเลยปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ใช่ครับเพราะอะไรครับกระดูกต้นคอเราครับมีหลอดเลือดอยู่ครับนะครับหลอดเลือดอยู่นู้น
ค่ะ
นะครับถ้าเราก้มเยอะๆครับเนี่ยตรงนี้เขาไปกดทับเขาเนี่ยปวดหัวไมเกรนขึ้นได้อีกอันนึงครับท่าที่ผู้หญิงครับนั่งประจำคือไขว่ห้างกระดูกเชิงกรานเราก็จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ขาข้างนึงเราจะสั้นข้างนึงจะยาวพอไม่สมดุลเกิดโรคในได้หมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำณตรงนี้ของเราคือปรับทั้งหมดพอมันเข้าที่แล้วแล้วกล้ามเนื้อดึงก็เป็นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ทั้งหมดเราก็จะมีแบบเฉพาะของเรานะครับที่แบบผมไปแบบศึกษามาจากที่ประเทศจีนเนาะเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยเราก็รวบรวมมาเป็นแบบเทคนิคพิเศษของเราเลยเอามารวมกันเลย
แต่ละประเภทอ่ะมันเป็นวิธีการรักษาของอาการแบบไหนบ้าง
แต่ละการรักษาจริงๆอ่ะคุณสมบัติต่างกันอย่างเช่นการนวดเนี่ยอันนี้คือผมใช้สำหรับเพื่อปรับสมดุลแรกก็คือกล้ามเนื้อสองจัดกระดูกเพื่ออะไรครับสมดุลที่2ก็คือเรื่องกระดูก3ฝังเข็มเพื่ออะไรครับปรับเส้นลมปราณจริงๆเส้นลมปราณมีอยู่ทั่วร่างกายครับการที่เราปรับเส้นลมปราณนะครับคือมันจะเชื่อมกับอวัยวะภายในด้วยอย่างเช่นคนท้องเสียปวดท้องเป็นหวัดไมเกรนได้เลยเพื่องานไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำเป็นการรักษาเลย
ค่ะ
นะครับไปเรียบร้อยครับ
โอเค
เดี๋ยวจะเริ่มจากการนวดทุยหนาก่อนนะคะเป็นการนวดแบบแพทย์แผนจีนนวดคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่ด้านหลังต้นคอเพื่อที่จะให้รอให้คุณหมอมาฝังเข็มนะคะรู้สึกเจ็บไหมคะคุณเนย
ไม่ค่ะ
โอเค
สบายค่ะแรงกว่านี้ก็ได้ค่ะปวดใจนวดตรงไหนคะใจร้าวมากค่ะ
นวดหยุดหยุดนวดเส้นกดจุดเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวเคร่งเดี๋ยวผ่อนนวดนวดหยุดหยุดถึงใจถึงจุดเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวห
ผ่อนคลายความโกรธเมื่อเช้า ลมโกรธเต็มหัวแล้วเนี่ยที่หมอบอกอะ <laughs> เลิกไปหาหมอดูได้แล้ว มาหาหมอโอมาแม่นมาก แม่นสุด ใช่ตอนที่เขาหมุนกระดูก เห็นภาพแล้วมันแบบตาย
เรียงกระดูกไง
ชอบเข็มนะ เสพติด คนละเข็มนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะปรับก่อนอันนี้คือเด็ดเลยตาใสด้วย นะครับใช่ครับเดี๋ยวดูซิว่าหูพี่ลื่นเปล่าโทษนะครับโทษนะ
ว้าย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 เปรี้ยเลยค่ะรู้แล้วมันเปรี้ยเลยค่ะ
ได้ยินไหมครับ ดังบล็อก
เสียงอะไรนึกว่าหูจะขาดแล้ว
นะครับผม ไม่ต้องเก่ง ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ เหยียบตัวลงไปครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรื้อรังมานานอันนี้ก็คือ เวลาเรานั่งไขว่ห้างนั่งตัวไม่ตรงอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่า
แอวลันปัดลัน ลัน
นอนไงเลยครับเรียบร้อยครับกรามข้างไหนนะพี่
เหมือนเวลา
หายแล้ว
หายเมื่อกี้อะค่ะหมอ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวนี้ต้องฝังเข็มอันนี้ต้องฝังเข็ม
กรามเหรอคะ
ใช่ครับ
เชี่ยตกใจ
ปล่อยเลยครับ ปล่อยนะพี่ไม่ต้องทำนะ โอเคครับด้านนี้เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ
ไม่
ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะทำการฝังเข็มแล้ว
ค่ะ
เจ็บไหมพี่ไม่เจ็บเนาะ
โอ้ฝังเข็มไม่เป็นไรค่ะสบายมาก
โอเค
เมื่อกี้ใจจะวายอยู่เลยอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเสียงที่ได้ยินนั้น จริงๆมันไม่ได้เจ็บไม่เจ็บจริงแต่เสียวมากยิ่งกว่าเล่นรถไฟเหาะ คือมันเสียวเหมือนแบบ กระดูกกูจะหักล้อหรือว่าหูกูจะฉีกแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเสียงมันแบบไม่กอดมันแบบดังมาก
อันนี้หลักๆเลยเราจะปรับเลยนะครับเรื่องสรีระ
ค่ะ
ของไหล่ที่คอมด้วย นิดนึงนะครับเจ็บไหมครับ
เบามาก
โอเคครับ
ดังขนนกคือถ้าเทียบกับการจัดกระดูกเมื่อกี้แล้วนั้น
คนละ feel นะครับ
โอ้เคยไปฝังเข็มครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเราแบบ หมอเขาบอกว่ามันฝังให้สูงได้ด้วยเหรอคะ
สามารถทำได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยไม่ได้ฝังวันนี้พรุ่งนี้10 เซนเลยไม่ใช่ คือเขาต้องกินดีด้วยเพราะเด็กบางคนไม่ค่อยกิน
อ๋อสารอาหารแบบมันไม่ได้
เรียบร้อยครับโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
ครับผม
สบายมากเลยค่ะเทียบกับเมื่อกี้
เดี๋ยวจะกระตุ้นไฟฟ้า2อันนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
คือบางคนอาจจะแบบ กลัวเข็มไงบางคนเป็นคนกลัวเข็มแต่ว่าอันนี้มันเข็มมันเล็กอะ แทบไม่รู้สึกเลยประคบอุ่นอันนี้คือแบบเพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดีค่ะ
ซื้อที่ไหนคะ เผื่อว่าเดือนที่เป็นปวดประจำเมนจะได้เอามาจ่อไว้อย่างเงี้ยทั้งวัน อ๋องี้ก็คือรักษาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ช่วยได้ อันนี้คือร้อนไปไหมคะอันนี้จะปรับระดับได้
ร้อนเท่านี้15 นาทีใช่ไหมคะ เท่านี้ได้แล้วครับพูดเล่นพูดเล่น เออเป็นคนโกรธเยอะ มันก็ต้องดูดเลือดแห่งความโกรธออกมาเยอะหน่อย
ดูดเลือด
ใจเย็นใจเย็นลงครับ
อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บครับ เจ็บไหมพี่
เออ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
กำลังคิดอยู่ เมื่อกี้เราตรวจไปเนาะ ตัวเล็กจริงนะ แต่ตรงนี้โอ้โหกล้ามเนื้อเขา ไอ้นี่มากเลยอะตรงเนี้ย
ออกกำลังกายเยอะ
ใช่ไหมครับ มีกล้ามเนื้อหลังเยอะมาก
เหมือนโดนปลาหมึกดูดเลยอะ
เข้มปัดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่ทำแบบเนี้ยคือดีต่อพี่เนยนะ คือเป็นการดูดพิษหรือของเสียของร่างกายเขาออกมา การที่เราใช้กล้ามเนื้อเยอะนะครับเขาเรียกว่าแลคติกเกาะกล้ามเนื้อหรือของเสียอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเราก็สามารถ release เขาออกมาได้ แล้วยิ่งทำอย่างนี้นะครับ ถ้าครั้งต่อไปเขาจะไม่เข้มมากแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ใช่ พี่ดูดิ ครับผมนะครับเป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการทิ้งไว้ 5 นาที อันนี้คือปลอดร้อนได้ ดูสีสิฮะ โดยเฉพาะจุดนี้ครับ อันนี้คือตำแหน่งของไตตามหลักแผนโบราณนะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีสามารถบ่งบอกได้ตรงนี้ยังชมพูเนาะ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่เนาะ อันนี้คือระบบเลือดละ
ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยโทษพี่ฤทธิ์คนเดียวเลย ดูดิร้อนไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็หลังจากที่ทำไปแล้วเราก็รู้สึกสดใสขึ้นมา
เจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บไอ้ตรงแบบตรงเนี้ยตรงแถวๆ
ไหล่
ใช่คือรู้สึกแบบทันทีเลยว่าดีขึ้นเลยเงี้ย
ครับผม
แล้วแบบเนี้ยคือถ้าเกิดคนที่มาทำเนี่ยคือทำถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว ครั้งเดียวเราก็ไม่ต้องทำอีกเลยหรือว่า
ไม่ครับจริงๆเราควรจะ maintain ไว้จริงๆหลายๆคนอ่ะคืออย่างที่มาผมเนี่ยเข้าใจผิดนะคือต้องเป็นหนักแล้วไม่จำเป็นต้องป่วยก็มารักษาได้ให้แข็งแรงขึ้น
คือไม่จำเป็นต้องรอให้มันหนักแล้วค่อยมา
ถูกต้องเราสามารถปรับได้เลยครับคือเราไม่ได้ดูแลแค่นี้นะเรื่องระบบภายในด้วย
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติใครที่อยากจะมาอย่างนี้สามารถติดต่อได้ทางไหนหรือไง
ติดต่อก็คือ LINE แอดผิงคังนะครับหรือว่า Facebook ก็คือหมอโอผิงคังคลินิก
ค่ะ
เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันอังคารครับ ประมาณนั้น
ควรจะจองมาก่อนเนาะเพราะลูกค้าแบบ
ควร ควรครับ
เยอะอะได้งั้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก
ยินดีมากครับสวัสดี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 ครับ
น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนนี้ก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหมอลำไม่โดนใจ
ไอ้ที่เริ่มแล้วเนี่ยเอาเลยเหรอ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่า
ไปไหนไปไหนเมื่อคืนไปไหน เริ่มแล้วนี่ดูแก้วนี่ข้างล่างนี่เริ่มเรียกเริ่มแล้ว
เอานี่หนึ่งที่ครับ อันนี้ครับบะหมี่แห้งซอสเอาซอสเผ็ดใช่ไหม
และอันนี้ไม่เอาอ่ะนี่อร่อยนะ
เนี่ยอันนี้
กลัวอ้วนนะดิ
อันนี้ ไม่ไปไกลกว่านี้แล้วแหละ
สั่งมาเลยไม่กินเดี๋ยวก็ให้ทีมงานช่วยกิน
ยาวๆจ้า
ชนครับชนนะน้องเนยไม่กินเหล้าเหรอ
ไม่หรอ
อ๋อเพิ่งไปสักหลังมา
ไปดูดเลือดชั่วออกจากร่างกาย คือเหมือนแบบเหมือนช่วยแบบพวกเรื่องแบบไหลเวียนของเลือดแล้วพอเวลาเนี่ยมันจะเหมือนเห็นนะว่า คือตรงจุดที่เขาครอบอะมันจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันคือ
คุณเปิดหลังให้คุณผู้ชมดูสิงั้นมองไม่เห็นภาพ
เขาถ่ายไปแล้ว
เขาถ่ายไปแล้วเหรอ
เขาถ่ายไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าทุกอย่างเลยทั้งดัดกระดูกทั้งแบบฝังเข็มข้อแก้วเนี่ยคือเหมือนแบบว่าตรงแต่ละที่อ่ะมันจะแดงไม่เท่ากัน แล้วตรงที่เหมือนแบบแดงเข้มมากๆอ่ะคือไม่ดี
ถ้าเราสองคนไปออกนี่ไอสัตว์ไม่แดงเป็นไอรอนแมนเลยวะเหี้ยโดนแดงทั้งตัวเลยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ก็ไม่ตื่นมาตอนเช้าล่ะจะได้รู้
เอ้ยวันนี้เรามีอะไรกินบ้างนะพี่
คือเมื่อเช้าจริงๆแล้วว่าควรจะต้องไปถ่ายด้วยกัน
อ๋อทะเลาะกันมา
ไม่ได้ทะเลาะเขาไม่กลับบ้าน คือกลับมาถึงบ้าน8 โมงเช้า
ไปไหนไปไหนเมื่อคืนไปไหน
โฮมนี่ไงที่พี่จะไปเนี่ย
อ้าวคืนนี้ก็ไปอีกอะ
เมื่อวานมันเกิดเจ้าของร้านไงโอ้
ไม่วันนี้เขาเลี้ยงรอบสองไง
แล้วก็ไม่ตื่น
อ่ะแล้วไม่กลับบ้านแล้วมึงไปไหนมา
ก็อยู่โฮมไง
เขาบอกเขาประชุม
อ๋อ
ไม่เหมือนไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นน่ะต้องทำอะไร
รู้ไหมคุณรู้ไหมเขาบอกไม่รู้
แป๊บนึงนะ
บอกไม่รู้
ไอสัตว์นี่รายการชูรสชูรักเหรอ
ผมว่าปัญหานี้นะครับมีทางแก้
ไอ้เหี้ยร้อนเท่าเตาเลยตอนนี้
ค่ะ
เดือดร้านเดือดร้าน
สุด
ต้อนรับเข้าสู่ร้านชิโดเซกินะครับผม
สุดสุดหล่อเลย
ครับ อันนี้เป็น signature ของร้านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Super Golden Pork เป็นหมู dry age แล้วก็ใช้ wet age ด้วย 17 วันกว่าจะได้กินคือบ่มเอาไว้อยู่ในตู้ ก็คือในหมูตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีแค่ 8 ชิ้นเท่านั้น วิธีกินก็จะกินเหมือนสเต็กเลยก็คือจิ้มเกลือ หรือไม่ก็ปาดวาซาบิ อันนี้มารอบที่เท่าไหร่ละรอบสองอ๋อรอบสองรอบสอง
แม่งจำไม่ได้ทั้งสองรอบเลยเมาชิบหาย
มารอบที่เท่าไหร่
แหมทุกที่แหละเมาชิบหายอ่ะ
เออ
ไม่ต้องที่ไหนหรอก
เอาจริงนะแม่งทุกคนแม่งเห็นแม่งว้าวแน่นอน
อันนี้ทะเลดอง มีทั้งปู
สด
เอ็นหอยปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งครับ
แบรนด์มันมาไงพี่เพชรชิโรสกิมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
Branding นี้มัน ตอนไปซื้อเงี้ยเขาก็ซื้อแฟรนไชส์เขาไปบอกเฮ้ยเมืองไทยมีเบ้าหมูสายพันธุ์ที่เขาต้องการ
ซึ่งแม่งไม่มีทางมีอยู่แล้วเฮียจะ
มี
มีเหรอ
ถ้าไม่มีเขาไม่ขายให้สุดท้ายเราก็ไปหาซัพพลายเออร์จนมี
อ๋อ
คอหมูนี่ก็ไดเอชคือส่วนใหญ่ของเราเนี่ยคือไดเอชหมด รับรองว่า อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
คือต้องเล่าก่อนว่าวัฒนธรรมของคนเกาหลีอ่ะคือต้องแดกไอ main course แม่ให้หมดก่อน
แล้วส่วนใหญ่เวลาที่เราสั่งอ่ะแม่งก็จะอิ่มไปละ
ใช่อิ่มไปละ
ไปถึงจุดนู้นแบบไอสัตว์แม่งไม่อร่อยละ
อ๋อแปลว่าจานนี้ที่ประเทศเขาก็จะไม่มีใช่ไหม
เขามีแต่ว่าต้องไปทำทีหลัง
มีตอนสุดท้าย
พอเรากินเยอะจนหมดอ่ะไอ้เหี้ยกว่าจะได้กินอันนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่อร่อยเหมือนที่เราอยากกินตอนแรกๆแล้วอ่ะ
ใช่ ไอ้ข้าวนี่ก็จะมีความแบบ spicy นะเผ็ดๆอยู่บนกระทะร้อน
กรอบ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 
กรอบทำสมิดา
เดี๋ยวนะ ส่งซอเหรอ แย่เด้อ
เดี๋ยวต่อไปมีแบบกินง่ายกินง่ายเลยอันเนี้ยเดี๋ยวต่อไปมีครับ
ว้าย
เมื่อวานสาวๆพาแฟนเก่าผมไปเที่ยวไหนกันมาครับผม พาไปเที่ยวไหนกันมาล่ะครับ
แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอ
พาไปเปิดเบิกเนตรที่ไหนมา
ไอ้สัตว์จังหวะคืนเหล้าเลยไอ้เหี้ย
ไม่เปิดเนี่ย
เขาพาคุณไปหรือคุณพาเขาไป
เลยพาเขาไป
อ๋อ
ไอ้เหี้ยจังหวะหลีเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครพาใคร ไอ้ตอนเดินเข้าเหมือนมาด้วยกันไอ้ตอนหลังก็โอ้โหสนุกสนานอะไรก็ไม่รู้
เออ
signature
นัวได้ไหมนัวได้ไหมเด็กบาร์โฮสอะโดนัว
ไม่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 
อันนี้ดีกว่า
อ่ะมันก็ต้องเหมือนเด็กเล้าไง
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ยเราอย่าไปพูดเยอะสิ
ทำไมอ่ะ
เขาบอก top spender หมื่น
เวลา
drink
หมื่นดิ้ง
อืม
360หมื่น drink
คืนเดียว
โอ้ย3.6 ล้านโอ้แปลว่าสาวๆสมัยนี้เขาแบบสายเปย์ไงเขาสายเปย์นะ
อืม
เจอกูแน่
บอกให้ไปรีบไปสมัครแล้วเนี่ย
นี่นะไม่ได้จับมือเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้ไปกูปล่อยเลยเนี่ย3.6 ล้าน
เราอะ
3 ล้านกว่าคนเดี๋ยวเขาซื้อรถแล้วพี่ไม่ได้ซื้อใจหรอก
รีวิวเลยดิ
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าหมูที่ไม่ติดมันอ่ะมันจะแห้งแต่เนี้ยมันจุยซี่สุดๆอันนี้เอาจริงๆนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือทงชูเมเป็น เอาไว้เปิดต่อมรับรสอย่างแรกก่อนที่คุณจะกินอะไรเลย
เพราะจริงๆรสชาติของเกาหลีมันค่อนข้างหนักนะพวก
อ๋อเข้าใจ
ร้านทั่วไปนะมันจะซอสเยอะ
น้ำจิ้มมันจะข้นข้นคักๆเลยอ่ะถ้าร้านเกาหลีอะนะ
ใช่
หนึบหนับ
บะหมี่เย็น
ชอบบะหมี่เย็นมาก
ใช่เหนียวจริง ใส่สารบอแลกไว้
ไม่ได้ใส่
เอาไม่ได้ใส่นะ
ไม่มี ไอ้วันแรกที่ grand opening คนเจ้าของแบรนด์มาด้วยปะใช่ป่ะพี่เหมือนที่เจอปะ
เจ้าของแบรนด์มาทีหลัง
อ๋อโอเค
เจ้าของแบรนด์นี่แหละอย่าง hardcore เลย
ที่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยปะใช่ปะ
เล่นกล้ามขับรถสปอร์ตเที่ยวเรา
เออ อันนี้ยังไงอันนี้คืออะไรอันนี้เราตั้งได้ใช่ไหม
ครับอันนี้คือหมูสามชั้นตั้งได้เหตุผลที่มันต้องตั้งได้เพราะว่ามันจะได้กรอบทั้ง4มุมครับถ้ามาแบบบางๆแบบทั่วๆไปมันก็จะกรอบแค่หน้า A กับหน้า B ใช่ครับ
มันจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของหมูสามชั้นที่ไปกินร้านเกาหลี
ใช่ใช่
มันจะมีรสชาติหนึ่ง texture มันจะคนละแบบเลย
เคยมีลูกค้าแบบไม่รู้ concept มาอุ้ยนี่ก็มันอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เออนี่ก็ยังมันอยู่เปลี่ยนมา5ชิ้น แล้วสุดท้ายบอกอ่ะลองกินดูก่อนถ้าเกิดไม่ชอบเราก็ไม่เก็บตังค์เพราะในร้านกูมีแต่แบบเนี้ย ใช่เพราะมันคัดมาแล้ว
เอาละเว้ยเริ่มลุยผักย่างแล้วเว้ย เนี่ย
อันนี้เรียกว่ามีโซครับมีโซคิมมีโซผู้ชายเขาชื่อคิมน้องผู้หญิงชื่อมีโซเขาพบรักกันครับในช่วง autumn นะครับเขาได้เสียกันจากเครื่องดื่มนี้นะครับบัสกินผสมโซจู
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้อำนะอันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเรื่องจริง แล้วมันขายดีมากเธอ
อันนี้คือตอนที่เขาเป็นแฟนกันถูกไหม
Story มันมี
ตอนนี้จีบกัน
อันนี้จีบกัน
ตอนนี้เย็ดกันแล้วเพราะว่ามันกอดกันแล้วนี่ตอนนี้มือแล้วเดี๋ยวมีเวอร์ชั่น3ด้วยยังไม่ออก
อ๋อ
เวอร์ชัน3 คือเลิกกันแล้ว
เป็น ไอ้สัตว์เหลือคนเดียวเหรอ ไอ้เหี้
<laughs> ตาเด็กสมบูรณ์คือมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเอามาผสมกับโซจูเงี้ยกินแล้วแบบมันดื่มง่ายมาก
ย มันเป็นคาร์บอเนตใช่ไหมมีอัดซ่าๆนิดนึง
ใช่กินแล้วแบบ
เชิญสดชื่น
อยากเสียตัวสดชื่นจนอยากเสียตัว
หอมหอมผลไม้ดอกกุหลาบนิดๆอืม
มันก็ feel เกาหลีเกาหลีอะ ปกติกินข้าวด้วยกันทุกวันไหม
บ่อย
แล้วเวลาเลือกว่าจะไปกินข้าวอะไรมีปัญหากันไหมวันนี้กินอะไรอันนี้มันเป็น topic ที่มีปัญหาประจำครอบครัวนะ
แต่เนยไม่มีนะเพราะว่าแบบให้พี่ฤทธิ์เลือกไปเลย
เออ
อ๋อกินอะไรก็ได้ของพี่กับน้องนิวสมัยก่อนอ่ะ
เออเป็นไงบ้าง
ก็คือไปด้วยกันไปที่ห้างแหละพอถึงเวลากินข้าวก็คือมึงก็เข้าไปกินร้านนี้กูก็ไปอีกร้านหนึ่ง
เสร็จแล้วค่อยว่ากัน
ใช่จริงกินเสร็จแล้วจะกลับมาเจอกัน
จริงปะเนี่ย คือเสียเวลาที่มานั่งเลือกร้านที่มันเข้ากันได้ทั้งคู่มึงแยกดีกว่าเมื่อก่อนตอนเจอมาแรกๆชวนกันไปกินเมื่อก่อนบุฟเฟ่
จริง
กินคอง
ใช่
กินคอง
ใช่
เนี่ยอุ้มนิวกินอะไรเนี่ย ชอบกินแซลมอนชอบกินแซลมอนไอ้สัตว์สั่งมา30 จานไหวเหรอวะ
ก็ตั้งแต่บุฟเฟ่ต์เท่านั้นแหละครับ
เออ
à la carte กูเลี้ยงไม่ไหว เคยพาไปกินโคคาร้านข้างเนี่ยเช็คบิลมา 4,700 อันนี้เหมือนเอาแฟนเก่ามาเผากันไม่รู้นะ
ไอ้สัตว์ก็บอกแล้วชูรสชูรักไอ้เหี้ย
ไม่แต่ว่าเป็นเรื่องที่เขารู้กันอยู่แล้วเขารู้กันอยู่แล้วเรื่องกูมีแต่ดีๆทั้งนั้น
ใช่
แต่แบบถ้าเป็นพวกอาหารเกาหลีอะเขาชอบกินแบบประมาณเนี้ย
แล้วรู้ไหมว่าชื่อร้านอะชินโดเซกิ มันแปลว่าอะไรชินโดเซกิคือ generation ที่2คนเกาหลี gen แรกอะเวลากินหมูเกาหลีอะมันจะมีท่อดูดและนั่งอยู่บนถัง แต่พอคนรุ่นใหม่เนี่ย
อ่ะ
เขาไม่ชอบตัวเหม็นเพราะฉะนั้นหมูมันเลยต้องพิถีพิถันให้มันเทียบเท่ากับเนื้อกินกับไวน์ตัวไม่เหม็นไม่มีท่อดูดตรงนี้
โอ้เพิ่งสังเกตเลยว่าอันนั้นคือเป็นยุคแรก
ใช่เป็น generation แรกเวลาเราดูหนังเกาหลีเมื่อประมาณสัก
อ๋อ
7-8 ปีก่อนจะเป็นแบบนั้นหมด นี่ เหลืองหอยนะมึง ชงมาทีไรคิดถึงเด็กเอ็นเลยเนี่ย
โอ้ อันเนี้ยนุ่มสัตว์เลย
ใช่
แล้วตรงหนังอะกรอบแบบกรอบเหมือนหมูกรอบอะ อันนี้มันเป็นข้อดีของเวลาที่ dry age เนอะรสชาติมันออกแบบเราไม่ต้องผสมอะไรเลยอะ
ใช่พี่ได้ไปรู้จักกับสาวสาวญี่ปุ่น
แต่เสียงเขาเหมือนแบบอย่างที่เราเคยได้ยิน
เหมือนเลยมีร้องไห้เหมือนในซีดีด้วย
ร้องไห้ ล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นกับพี่ฤทธิ์อะร้านนั้นนะที่มีผู้หญิงใส่ชุดเป็นแมวอะ
ตอนแรกบอกว่า เฮ้ยเฮียร้านขายแมวเว้ยอ่านไปไอ้สัตว์แต่งตัวเป็นแมวทั้งร้านเลย
อ่า อ่า
แบบรับอย่างนี้เลย
ไม่แต่อันนั้นนะเขานั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเหมือนเป็น display แบบ เหมือนเป็นตู้ display อะ
แต่คือ reaction ของพนักงานคือ action เป็นแมวพี่
แล้วเขานั่งอยู่เฉย เหมือนร้านขายแบบแมวที่แบบมีแบบโชว์แบบแมวไว้ข้างหน้าแต่เป็น
แต่คนเป็นแมวอ่ะ
อืม
คน
ไอ อะไรวะชุดของญี่ปุ่นชื่ออะไรไม่ใช่
นะ maid เหรอชุด maid
อ๋อคิมิโนะเหรอ
โนกิโมโนะวะ
ไม่เขาก็ชุดธรรมดาแหละคุณสั่งข้าวอะไรข้าวญี่ปุ่น
เขา ข้าวสวยแหละจะเอามาใส่นี่ไง
ข้าวกองกระสอบคือข้าวที่ หุงหม้อต่อหม้อเหตุที่มันต้องยุ่งยากเพราะว่าใต้หม้อเนี่ยมันจะกรอบ
โอเค
แล้วข้างบนมันจะนุ่ม บุ้ม
ดูแบบโคนหนึบหนับ
หนึบหนึบเลย
เม็ดข้าวดีมาก
เป็น concept เหรอเป็น concept เหรอ
มันหลุดโฟกัสไง
อ๋อ
คนอื่นเขาทำอย่างนี้ฮะไอ้เหี้ยก็มันโฟกัสหน้ากูกูปิดหน้าเลยแบบ
อ่าเป็นเม็ดเม็ด
ต่อให้หุงแล้วดูเหมือนแขกนะ อันเรียงตัวพอเข้าปากปุ๊บแม่งเป็นเม็ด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 อ่ะ
ใช่
เหมือนข้าวมากระเสเลย สุดๆฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยสิ
เงินไป ก็สำหรับFC ช่องของพี่เนยพี่ฤทธิ์นะครับก็ใครอยากมากินนะก็มาได้ครับสยามสแควร์นะครับอยู่ข้างๆโรงแรมโนโวเทล ถ้าทัก DM มาทาง IG พี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งบัตรรถเป็นภาพกลับไปให้หมายถึงอยากกินหมูกระทะนะ
ไม่อยากกินพี่เพชรนะ
อยากกินเจ้าของร้านเนี่ย ส่งรูปมาดูก่อน
ไม่มีส่วนลดมีแต่ส่วนเพิ่ม
ปลดล็อกโปรไฟล์ก่อน
เดี๋ยวรอติดตามดูว่า มีอยู่แล้วแหละสาขา2สาขา3มันเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
ครับลืมบอกว่าในอนาคตอันใกล้เดี๋ยวเราจะขยับไปปิดตีหนึ่งมันทำให้แบบคึกคืนมากขึ้น
เอางี้ดีกว่า
ยามค่ำคืน
คนไทยจะชินภาพอยากให้เห็นภาพว่าเป็นอิซากายะแต่เป็นของเกาหลีที่
ใช่แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแปลกๆใหม่ๆที่แบบจะมีเฉพาะชินโดเซกิ
คุณโฆษณา mixologist คนนี้ว่าคุณจ้างมายังไงถึงได้แบบ
ก็ เขาเนี่ยนั่งปรุงกับผมอยู่เนี่ยก็จนผมเมาหัวทิ่มนะครับสุดท้ายสิ่งที่เราได้มาเนี่ย ที่ผมชอบที่สุดคือเป็นเบียร์ Slurpee มาเป็นภูเขาน้ำแข็งเลยใช่ทุกแก้วมีวอดก้า ที่เป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยเป็นเหมือนไอศครีมมาเลย
อย่างอื่นมีอะไรฝากไหมมี
ช่องดีเจเพชรจ้านะครับผมทาง YouTube ครับแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรจะฝากแล้วฮะ
โอเค
เชิญ
ฝากรายการเนย RIT WITH YOU ด้วยนะคะ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ถ้า EP ต่อไปก็อาจจะมีพี่ฤทธิ์เหลือคนเดียวแล้วล่ะค่ะ ไม่มีเนยแล้วนะ
ใครดูช่องพี่เพชรมาดูช่องเราด้วยนะ
เพิ่งกลับจากโฮมไม่กี่ชั่วโมงจะไปอีกแล้วงงจัง
นิวเคลียร์พาคุณไปไม่ใช่เหรอ
เขาขอไป เมื่อวานบอกนิวติดรถไปด้วย
คือมันเป็นวันเกิดไงก็ทุกคนก็ไปหมดแหละ
นานๆทีใช่ไหมฤทธิ์
นานๆทีพี่
นานๆที
ไม่จริงเลย
เมื่อวานวันนี้ไอ้เหี้ยนานมาก
นานๆที 14 ชั่วโมงครั้ง
งงมาก
เราอยู่
ไปแล้วกันไปแล้วกัน
ไป ไปกันทุกคน ไป
ทุกคนคะ ควรลอง
อ่ะบีบข้อศอกไปข้างหน้าครับ ไม่ต้องกลัวหน้าด้านนี้ ชัดเจนไหมฮะ บีบข้อศอกไปข้างหน้าครับบีบข้อศอกไปข้างหน้าโน้มตัวมา เรียบร้อยได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับปล่อยครับ เนี่ยโอ้โหเนี่ยแค่บีบไหลก็ดัง
ใช่ครับ
เฮ้ย โคโค่เร็ว
ดูคอให้อย่างเดียวพอน้องผู้หญิง กลัวครับ
มากครับ
กลัวอะไรครับ กลัวอะไรกลัวเจ็บหรอ กลัวเจ็บ
กลัวเสียง
อ๋อกลัวเสียง ไม่ต้องเจ็บ
เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับ เรียบร้อย โอเค เยี่ยม